ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัวไอคอนนะครับบน Taskbar นะครับ อาจจะบังทับกันซ้อนกัน หรือว่าหรือว่ากดไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำคลิปวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างนี้นะครับ มาหนึ่งคลิปแล้ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ ตัวไอคอนบน Taskbar นะครับ อาจจะบังกันทับกัน หรือว่าคุณจะกดนะครับ กดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้มีวิธีครับสำหรับวิธีการนะครับ ให้คุณเรียกตัว Task Manager ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาแถบมาที่แถบ Taskbar เนี่ยนะครับ ถ้าคุณกดได้นะครับ เสร็จให้คุณมาที่แถบ Taskbar นะครับ คลิกขวา แล้วก็มาคลิกที่ Task Manager นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีเข้ามาที่ Task Manager วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะครับ กรณีคุณอาจจะคลิกกดอะไรที่ Taskbar ไม่ได้เลยนะครับ ให้คุณที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้คุณกดปุ่ม Control Alternate แล้วก็ Delete พร้อมกัน สาม ปุ่มนะครับ Control Alternate Delete นะครับ กดให้พร้อมกันนะครับ มันจะเด้งอย่างนี้ขึ้นมา คุณมาคลิกที่คำว่า Task Manager นะครับ พอหน้าต่าง Task Manager นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า Windows Explorer ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเน้นให้ดูนะครับ บางทีมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ Windows Explorer ตัวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มให้ให้ขึ้นไฮไลท์อย่างนี้นะครับ เสร็จพอว่าจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเสร็จ ให้คุณมาที่ Restart นะครับ คุณคลิกที่ Restart เลยครับนะครับ แล้วก็กากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็ลองมาดูว่าคุณคลิกที่ตัวไอคอนอะไรต่างๆ บนแถบ Taskbar ได้หรือยังนะครับ ถ้ายังนะครับ ให้คุณมาที่ Start มาที่ Power แล้วก็ Restart เครื่องคอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับ กรณีคุณอาจจะยังคลิกไม่ได้นะครับ ดูว่ากลับมาแล้วหายไหมนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวยังมีเวลาอีกนิดเผื่อใครอาจจะดูไม่ทันนะครับ วิธีการนะครับ เอาคราวนี้นะครับ กรณีคุณอาจจะคลิกที่แถบ Taskbar ได้ ให้คุณมาคลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ Task Manager นะครับ พอหน้าต่าง Task Manager เด้งขึ้นมา ให้คุณมาดูที่คำว่า Windows Explorer ตัวนี้นะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มให้ขึ้นไฮไลท์ พอจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเสร็จ มาที่ Restart นะครับ คุณก็มาคลิกที่ Restart เลยนะครับ แล้วก็กากบาทออกได้เลย แล้วก็ลองมาคลิกดูว่าหายไหม ไอ้ที่ทับซ้อนกันค้างหรือว่ากดไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่หายก็ลอง Restart เครื่องคอมพิวเตอร์ดูสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กลับมาดูว่ามันเป็นปกติหรือยังนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ